สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมกับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับมื้อนี้ก็พ้อกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านกุดหว้านะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสิพาพี่น้องอัปเดตราคาเปรียบเทียบราคานะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับสิถือสิแพงจังไดให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอานะครับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษนี่ถ่ายแวดล้อมถ่ายตำหนิให้เบิ่งนะครับถ่ายส่วนสูงถามราคาถามเบอร์โทรให้นะครับ ส่วนการซื้อการขายเป็นสิทธิ์ของพี่ของน้องทุกๆท่านนะครับโทรเข้ามาสอบถามต่อรองเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับเมื่อกี้น้องเพิ่นมาสะกิดอยู่สวัสดีครับผม <laughs> มาถ่ายเพิ่นแน่ นะครับตัวนี้น้องสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นี่คนจูงอ่านะครับมาจากไสครับพี่มื้อนี้
ผู้ชุ่มครับ
กุดชุมกุดชุมนี่ยโสธรบ่
ครับผม
กุดชุมยโสธรนะครับอ่ามือมือมือก่อนผมก็ไปถ่ายเชียงหวางอยู่ดอกนะครับเชียงหวางพี่ได้ไปบ่
ไปครับ
ไปคือกันเนาะ
เพิ่นเพิ่นมาให้
อ่าไปถ่ายงัวงัวเถิกวันจันทร์ อ่านะครับวันอังคารสิเป็นงัวแม่เนาะหลายอ่ามาเบิ่งตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นเป็นจังไดนี่ไอ้ลูกจักตัวแล้วพี่
ตัวนี้ม่านครับประกันม่านไหนครับ
ตัวนี้ม่านแรกบ่ท้องแรกมันบ่
ครับท้องแรกครับ
ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวนะครับม่านท้องแรกนะครับพึ่งพึ่งท้อง
ม่านไหนครับตัวนี้
รับประกันม่านนะครับอ่าท้องได้หกเดือนเดี๋ยวขอเบิ่งใบรับประกันนะครับพี่ตัวนี้เพิ่นมีใบรับประกันมาเด้อพี่น้องนี่นะครับ
ไปมันขาดว่า
ให้ตรวจได้เลยครับตัวนี้ตรวจท้องได้เลยครับ
อ๋อไอตัวได้เลยบ่เป็นหยังนะครับนี่เพิ่นผสมเอ่อ ผสมณเดชน์เนาะ
ละเอียดครับ
นั่นดีครับ
ณเดชน์นะครับ เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์แปดนะครับนี่วันผสมเพิ่น
ให้ตรวจท้องได้ตัวนี้
นะครับ อ่าวันผสมเพิ่นนี่วันที่เจ็ดธันวาคมนะครับหกสี่อ่ากำหนดคลอดนี่ยี่สิบสองกันยาหกห้านะครับตัวนี้จักเดือนแล้วพี่
หกเดือนกว่าครับ
หกเดือนตัวท้องได้เลย อ่ารับประกันท้องรับประกันม่านนะครับตัวนี้ยืนยันแน่นอนนะครับอ่าเป็นงัวบ่หมันแน่นอนเพราะว่าตรวจท้องได้เลยคันคันสงสัยนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับนี่ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าได้นะได้หนาได้ยาวนะครับนี่
ลามได้ยังไง
นะได้ทุกอย่างนะครับนี่ สวยๆเลยเป็นงัวท้องแรก นะครับอ่าเบิ่งเบิ่งต่างข้อต่างข้อสีไล่ๆว่าเป็นงัวไอ้ซีวายเนาะ นะครับนี่เหี่ยวโชว์เลยนะครับตำหนิส่วนอื่นมีบ่ครับพี่
ว่าครับผม
ตำหนิส่วนอื่นบ่มีหยังนอนรับประกันให้ นะครับโครงสร้างใหญ่ๆหนาๆพี่น้องอ่าสีแดงเข้มดีสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลแดงนะครับนี่ อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่โค่นหางใหญ่แห้ง บ้องตันนะครับนี่โค่นหางนี่นะครับผมอ่าเบิ่งเครื่องเพศดำๆนะครับ แข้งขาดีๆสวยๆนะครับผม อ่า สวยงามเดี๋ยวเบิ่งทางทั้งพี่เนี่ยนะครับท้ายทั้งพี่เบิ่งน้ำนะครับนี่สวยๆคือกันทั้งพี่ ตำนี้แวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับรับประกันท้องด้วยนะครับเปิดจักบาทครับพี่ตัวนี้พี่
เปิดไปหกสิบห้าครับต่อรองได้ครับผม
อ่าเปิดบ่แพงนะครับพี่น้องนี่ถือว่าบ่แพงดอกงัวแม่ใหญ่นะครับท้อง หกเดือน
ครับผม
รับประกันพร้อมนะครับหกหมื่นห้าพันวะ
ครับผม
หกหมื่นห้าพันบาทต่อรองลงได้อีกนะครับพี่น้องอ่าสวยๆนะครับผู้ใดอยากได้งัวทองไปเลี้ยงนะครับเป็นงัวทองแรงพร้อมคันผู้ใดสงสัยบ่แน่ใจนี่เพิ่นให้จกตัวทองเบิ่งได้เลยนะครับอ่าคันบ่ทองเอาคืน
ครับผม
อ่าคืนทุกกรณีเนาะพี่เนาะ
ครับผมทุกกรณีครับ
ทุกกรณีนะครับพี่น้อง หกหมื่นห้า
ครับผม
หกหมื่นห้าพันบาทต่อรองกันเข้ามานะครับเอาไปเบิ่งอีกพี่ตัวใด แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกลูกแม่ครับ
อ่ามาเบิ่งแม่ลูกลูกแม่ตัวนี้นะครับของเพิ่นอีกตัวนึงนะครับนี่ตัวนี้โครงสร้างนี่แม่มันได้ลูกมาจากตัวแล้วพี่
วันที่สามหรอครับ
ลูกสามตัวนี้เนาะ
ครับสามตัวนี้
นะครับอ่าลูกมันตัวที่สามตัวนี้นะครับพี่น้องนี่นะครับ อ่าเป็นงัวสีออกเหลืองนะครับส่วนสูงนี่ประมาณร้อยสามสิบนะครับตำนี้แม่มันมีบ่
บ่ครับ
แข้งขาดีเบิดเนาะ
แข้งขาดีเบิดครับ
แข้งขาดีเบิดตำนี้ส่วนส่วนอื่นก็บ่มีหยังนะครับนี่ย่างให้เบิ่งตัวนี้ลูกแม่นะครับลูกตัวแม่ประมาณสามเดือนบ่พี่ ประมาณสามเดือนนะครับลูกมันนี่นะครับ นะครับลูกตัวแม่งามๆเลยนะครับพี่น้องแข้งขาดีเบิดคือกันทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ อ่าเป็นงัวลูกตัวที่สามแล้วล่ะนะครับเปิดไว้จักบาทครับครบนี่พี่
สามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับถือว่าบ่แพงนะครับซื้อสองตัวนี่นะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปขุนต่อนะครับคันแม่มันขึ้นเท่ากับผสมได้ต่อเนาะพี่เนาะ นะครับสามหมื่นสามเป็นว่าเมื่อกี้
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สาม อ๋อสามหมื่นเก้านะครับสามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้นะครับอ่าต่อรองได้นิดหน่อยอ่ะโอเคไปเบิ่งอีกอ่ะเพิ่นเอามาหลายอยู่ตัวมื้อนี่ เออสี่ห้าตัวเนาะพี่เนาะ เอามาเบิ่งตัวนี้ก็น่าสิเป็นแม่สาวแม่นบ่ครับนี่
แม่สาวครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวคือกันนะครับนี่เบิ่งเครื่องโบดครบเครื่องพี่น้องนี่
ครบตัวนี้ครับ
เครื่องโบดครบเลยตัวนี้หูก็ติดโบดนะครับแข้งขาติดโบดอ่าเบิ่งเล็บเบิ่งหยังเนี่ยพี่น้องยังงามยังสวยนะครับเป็นงัวแม่สาวนี่ อ่าหูกระทบลองซองเลยนี่สวยๆนะครับ อ่า ส่วนสูงประมาณร้อยห้าร้อยห้าสิบเนาะสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบนะครับได้สูงได้ยาวอยู่ตัวนี้นะครับอ่าทายเบิ่งข้างล่างพี่น้องนมซี นะครับนมซี อ่าตำหนิบ่มี นะครับมีแต่ความสวยงามเพิ่นว่ากันบ่ตีว่าสีเนาะพี่เนาะ
ครับผม
กันบ่ติดว่าสีเหลืองอ่าหันมาเล่นสีแดงกันหลาย <laughs> ตัวนี้เปิดจักบาทครับพี่
เปิดสามเก้าคือกันครับนี่ก็ได้
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับเป็นงัวแม่สาวต่อรองลงได้อีกนะครับผมโอ้ยงัวงามๆอ่ากำลังเห็ดขอกอยู่หาเงินก่อนเด้อพี่ อ่าอยากได้อยู่ดอก <laughs> อ่าพอเลี้ยงราคามันช่วงนี้บ่ค่อยแพงแฮงเนาะนะครับสามหมื่นเก้านะครับพี่น้องตัวนี้เด้อสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับเป็นงัวแม่สาวเลยนะครับผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยงนะครับ อ่าบ่ควรพลาดนะครับตัวนี้งามๆนี่ท้ายเบิ่งท้ายมันก่อน
หางไงครับหางไง
เอ้า โค่นหางใหญ่ เป็นตะไปต้มซุปหางงัวเนาะพี่เนาะ <laughs> นะครับโค่นหางใหญ่นะครับเครื่องเพศดำๆนะครับตัวนี้ อ่าคันผู้ใดบ่ตีสีตัวนี้งามมีดีพี่น้องงามอยู่นะครับผมอ่าลำปีสกินกับบ่มีหยังเนาะบ่มีหยังบ่เป็นนะครับเพิ่นรับประกันเลยตัวนี้นะครับสามหมื่นเก้าพันบาทนะต่อรองกันได้เอาเบิ่งอีกพี่ตัวนี้บ่
ครับ
อ่ามาเบิ่งตัวใหญ่ๆนี่ตัวนี้เป็นงัวแยกลูกบ่พี่หรือจังได
แยกลูกออกแล้วครับ แม่ห้างบัด
อ่ะตัวนี้มาเบิ่งแม่ห้างเพิ่นว่าแม่ห้างมหาเสน่ห์เพิ่นว่า
ลูกลูกสาวเพิ่นเรียนน้ำผู้บ่าวแล้ว
ลูกสาวแลนน้ำเบาแล้วนะครับโอ้ยโทษนะพ่อ โทษนะครับผมอ่ามาเบิ่งโค่นหางมาเบิ่งเครื่องเพชรนะครับยังใส่การได้อยู่นะครับคันแม่ห้างก็ถือว่าเป็นแม่ห้างรุ่นใหญ่เนาะ
ครับผม
แม่ห้างรุ่นใหญ่ไอ้ลูกแล่นหนีน้ำผู้บ่าวเพิ่นว่านะครับได้ลูกหลายตัวแล้วบ่พี่ตัวนี้
ลูกไอ้ สองตัวแล้วครับ
ตัวนี้ได้ลูกสองนะครับงัวลูกสองตัวแล้ว แต่ว่าตัวนี้แยกลูกออกนะครับ ลูกแล่นน้ำเบาแล้วนะครับ
ส่งจากเขาดอนนิดหน่อย
อ่า <laughs> ส่งสิเขาดอจังน้อยเนาะบ่เป็นหยังครับพี่นะครับ งัวคันบ่เฮ็ดเขามันก็สิเป็นจังซี่ล่ะ
ครับผม
นะครับ ธรรมชาติของงัวนะครับ นี่เบิ่งหน้าตาเลย หน้าตาดีนะครับนี่
หนังหนา
นะครับหนังหนาแข้งขาใหญ่นะครับตัวนี้ อ่าตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยัง
บ่มีครับ
อ่ารับประกันพี่เพิ่นรับประกันกล้ารับประกันให้ทุกโตเลยนะครับของเพิ่นที่เอามานะครับพี่น้องแข้งขาส่วนสูงของตัวนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ นะครับ ขายเท่าไหร่พี่ตัวนี้พี่
เบาๆเพื่อกันสี่สิบสองครับเปิดไว้ต่อรองได้
อ่าราคาเบาๆสี่หมื่นสองพันบาทเพิ่นว่าพี่เพิ่นบอกราคาเบาๆนะครับ ต่อได้เบิดมือจะต่อโดนหลายเพิ่นว่า <laughs> อ่าอยากขายเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เอามาขายไม่ได้เอามาโชว์เพิ่นว่านะครับขายราคาถูกๆเฝ้าโทรมากพี่น้องนะครับราคาสี่หมื่นสองพันบาทนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ามีอีกว่าพี่
เบิดแล้วครับผม
อ่าเบิดแล้วเนาะอ่าฝากเบอร์โทรนะครับพี่
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
สองแปดแปดศูนย์
สองแปดแปดศูนย์พี่
พอดุลครับ
พ่อดุลเนาะ
ครับผม
จากจังหวัดใดครับพี่
กุชุ่มเอ้ยยโสครับอยู่
กุดอ๋อยโสธรนะครับมาจากยโสธรเลยนะครับผมอ่ะโอเคขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับข้อมูลดีๆนะครับผมอ่านายห้อยก็ต้องมีความซื่อสัตย์พอสมควรนะพ่อเนาะเนาะพี่เนาะอ่ะฝากน้ำเนยนะครับผมว่าเพิ่นมีตัวงามโทรก็มาสอบถามครับราคาถูกๆอ่าเฝ้าโทรมามันสิเบิดก่อนนะครับอ่ะโอเคขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับ อ้าวเดี๋ยวไปต่อกันอีก ของพ่อมีบ่พ่อ
บ่บ่
บ่มีบ่ นะของพ่อเพิ่นก็บ่มีเพิ่นนั่งคุยกันอยู่ตากแดด
มีแต่งวดเถิก
<laughs> งัวเถอะก็เปิดนี่คือกันได้
ต้นไม้
เอ่อตัวน้อยบ่เป็นหยังครับพ่อเดี๋ยวเอ่อทายตัวอื่น สวัสดีครับพี่ ของพี่เอามาจากตัวพี่มื้อนี้ สองตัวเนาะอ่ามาเบิ่งตัวแรกตัวนี้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ่ามาเบิ่งตัวนี้นะครับเป็นงัวแม่สาวบ่พี่
แม่นค่ะ สาวท้องแรก
ท้องแรกแม่นบ่ผสมตัวใดไว้ครับนี่
อัน
โคมตัวบ่
ผม อันเพิ่นทับหลอดแล้วค่ะ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นเฮ็ดใบเสียบ่ค่ะ
เอ่อตัวนี้พี่เพิ่นบอกนะครับเจ้าของเพิ่นเฮ็ดใบเสียเนาะทับหลอดมานะครับได้จักเดือนแล้วพี่
แม่น ค่ะ เจ็ดเดือนค่ะ
ท้องเจ็ดเดือน
แม่น
อ่าพร้อมตรวจแม่นบ่
พร้อมตรวจ
อ่ารับประกันท้องเลย
แม่นค่ะ
นะครับตัวนี้นะครับพี่น้องเพิ่นว่าท้องเจ็ดเดือนนะครับอ่าผสมหลอดมาแต่ว่าเจ้าของเพิ่นเฮ็ดหลอดเสียตัวนี้ก็บอกความจริงกันคือกันนายฮ้อยเพิ่นก็ซื่อสัตย์คือกันนะครับอ่าสิมีแค่บางคนเนาะพี่เนาะตัวเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับก็อย่าตัวกันนะครับนี่ส่วนสูงของวัวแม่สาวตัวนี้นะครับสาวท้องแรกนี่ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแข้งขาดีเนาะพี่
ค่ะ
อ่ารับประกันตำหนิทุกอย่างเหมือนกันนะครับรับประกันท้องพร้อมท้องเจ็ดเดือน
แม่นค่ะ
เอาเบื้องหน้าตาก่อนพี่น้องนี่เบื้องหน้าตาหน้าตางัวท้องนะครับนี่ ท้องเจ็ดเดือนสวยๆนะครับนี่นะครับ แข้งขาดีนะแข้งขาติดโบสคือกันนะครับเครื่องโบสครบคือกัน นะครับ หนาดีนะครับพี่น้องสมบูรณ์ดีตัวนี้นะครับ เออ เปิดไว้จักบาทครับพี่ สามหมื่นเก้าเอาคือเปิดถือแท้
ค่ะซื้อมาถือค่ะ
ซื้อมาถือแม่นว่านี่นี่นี่นะครับพี่น้องงัวเพิ่นซื้อมาถือเพิ่นก็เลยเปิดถืองัวตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนนะครับนี่ ท้องเจ็ดเดือนผสมงัวแดงไว้เนาะน่าจะเป็นงัวงัวบรามันแดงนะครับกะรุ่นเอาพี่น้องว่าจะเป็นสีหยังนะครับ อ่าเป็นสีหยังก็ได้กำไรแล้วกันซื้อไปเพราะว่าราคาถูกนะครับ สามหมื่นเก้าบ่ สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับถามดูๆเพราะว่าบ่แน่ใจนะครับเห็นเห็นมันถูกนะครับงัวท้องเจ็ดเดือนขายสามหมื่นเก้าคันผู้ใดโทรมาซะมื้อนี้บ่เหลือนะครับพี่น้องโทรเข้ามา เอาเบิ่งอีกตัวนึงพี่
ค่ะ
อ่าตัวนึงตัวนี้เป็นงัวแบบใดพี่
อันนี้ วัวแม่สาวแก่ค่ะ
ตัวนี้สาวแก่เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิมันบ่มันเนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้ทับ
แม่นค่ะ ค่ะ
อ่าตัวนี้นะครับเป็นงัวแม่สาวแก่เพิ่นว่าอ่าบ่รับประกันว่ามันบ่มันนะครับพี่น้องรุ่นเอานะครับผู้ใดสิซื้อจังค่อยจังค่อยจังค่อยทักกันถามกันนะครับส่วนสูงของงัวตัวนี้นะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบพุ่นละแข้งขาดี นะครับตำนี้บ่มีหยังนะครับนี่มีด่างขาวหน่อยนึงนะครับผิวหนังซื่อๆนะครับแข้งขาติดโบสครบเครื่องยังสวยงามนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาถ่ายทั้งพี่ให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้พี่เปิดไว้จักบาทครับพี่ สามหมื่นเก้าบ่ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้สามหมื่นเก้าคือกันนะครับนี่งัวแม่ใหญ่ๆนี่นะครับเป็นวัวแม่สาวแก่เพิ่นว่าแต่ว่าเฮายังบ่ฮู้ว่ามันสิมันบ่มันนะครับสามหมื่นเก้าตำนี้บ่มีนะครับแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับ อ้าว ถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้องนี่ถ่ายให้เบิ่ง อ่าลองเอาไปผสมเบิ่งนะครับเพิ่นซื้อมาต่อคือกันแม่นบ่พี่ ซื้อต่อมาคือกันอ่าลองไปผสมเบิ่งนะครับเพื่อมันติดนะครับเป็นสาวแก่นะครับ อ้าวเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทพี่เพิ่นเอามาสองตัวนะครับตัวนี้ฝากน้ำแน่นะครับพี่น้องนี่ อ่าสำหรับงัวเลี้ยงนะครับผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเศร้าไห้เศร้าหน้าทั่วไปอยากเลี้ยงงัวนะครับนี่ตัวละสามหมื่นเก้าท้องเจ็ดเดือนนะครับตัวนี้นะครับคันผู้ใดบ่ตีว่าสีขาวเนาะพี่เนาะเลี้ยงได้สบายๆนะครับ อ่ากำไรแน่นอนนะครับเห็นเห็นเลยอ้าวผู้ใดสนใจฝากเบอร์โทรนะครับพี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองสี่
สามสองสี่
เจ็ดหกสามหนึ่ง
เจ็ดหกสามหนึ่ง
ค่ะ
พี่หยังครับพี่
พานทองค่ะ
พี่พานทองเนาะมาจากไสครับผม
โพนทองค่ะ
อ่ามาจากโพนทองพี่พานทองคนมาจากโพนทอง <laughs> มีแต่ทองเนาะพี่เนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าขอให้ร่ำรวยนะครับมีเงินมีทองหลายๆอ่ะขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับข้อมูลดีๆนะครับงวดราคาถูกๆนะครับผมอ่าทายทายพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับต่อรองกันเขามาได้นะครับ เอาไปต่อครับไปต่อ สวัสดีครับผม มีตัวไหนมาเปิดมาขายบ่มื้อนี้ ของพ่อบ่ เปิดบ่พ่อขายบ่ ทายบ่ขันสิทายมาทาย แม่ลูกนี่บ่ อ๋อทั้งพูน ลูกมันโตเถิกนี่บ่ อ่าแม่ลูกโตเถิกนะครับพ่อเพิ่นเปิดราคาไว้ ห้าหมื่นห้าพันบาทลูกสีแดงเข้มดีนะครับลูกมันโตผู้นะครับผมลูกมันได้สี่เดือนบ่พ่อประมาณบ่ ลูกมันห้าหกเดือนแล้วนะครับผมสีแดงเข้มตำนี้ส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับลูกมันนี่ อ่ lumpy skin บ่มีนะครับพี่น้องปลอดภัยตัวนี้นะครับเบิ่งหน้าตาลูกมันก่อนนะครับนี่ ลูกมันก็รอๆคือกันนะครับบามันลูกผสมผิวสีแดงเข้มนะครับนี่เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งตางข้อนะครับตางข้อย่านๆเป็นตะไยเป็นนานะครับนี่ นะครับผม อ๋อมีมีมีตุ่มเอ่อ lumpy อยู่ดอกจังน้อยอยู่ข้างคุณนะครับผม ส่วนแม่มันนี่ได้ลูกจักโตแล้วพ่อ ได้ลูกมาจักโตแล้ว อ่าได้ลูกแรกนะครับนี่ลูกแรกของงัวตัวนี้เด้อส่วนสูงของแม่มันนี่สูงประมาณร้อยสามสิบห้านะครับแข้งขาดีตำหนิมีบ่ครับ ตำหนิส่วนอื่นมีบ่ อ่าตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นไม่มีนะครับไทยเบิ้งขาทกขาถอนเพิ่นรับประกันนะครับผม อ่า เนี่ยมาเบิ้งมาเบิ้งทั้งหลังน้ำเนี่ยเป็นงัวลูกแรกนะครับไทยโค่นหางไทยแข้งไทยขามันนี่เบิ้ง นะครับผม อืม นะครับ อ่าพ่อเพิ่นเปิดไว้ห้าหมื่นห้าบ่พ่อ เปิดราคาไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผม นะครับห้าหมื่นห้าพันเอาโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นได้นะครับเอามาสองตัวนี่บ่พ่อคู่นี่บ่ อ่าอีกตัวหนึ่งตัวเถิกเนาะตัวเถิกพ่อขายเท่าไหร่ ตัวเถิกนี่ขายเศร้าสามนะครับอ่า ตัวเถิกนี่เพิ่นขายสองหมื่นสามพันบาทนะครับส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับแข้งขาดี อ่านะครับ สีไอ้ด่างในจังน้อยผิวหนังนะครับผิวหนังดังๆนะครับ นะครับเพิ่นเปิดราคาไว้สองหมื่นห้าพันบาท นะครับต่อรองลงมาได้สำหรับงัวเถิกหน่อยตัวนี้นะครับ อ่ามาในกันนะครับนี่ มานํกัน อ่าราคากับบ่แพงแห้งนะครับพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามได้เบอร์ใดครับพ่อ ศูนย์แปดศูนย์
ห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
แปดสี่สองหก
แปดสี่สองหนึ่ง
สองหก
สองหก แปดสี่สองหกเนาะนะครับพ่อยังครับพ่อ
พ่อพ่อยิ้ว
พ่องิ้วนะครับมาจากไหนครับพ่อนี่
ท้องครับ
โพนทองโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ นี่ทั้งพี่ก็กำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องนี่อ่านายห้อยใหญ่ๆเพิ่นกำลังมาสอบถามกันมาลุ่มอยู่นี่แหละมาสอบถามกันต่อรองได้ตัวนั้นของผู้ใดเนาะพี่ อืม ไปต่อกันอีกนะครับ ตัวนี้ก็กำลังต่อรองกันอยู่นะครับว่าตัวนี้ของพี่บ่ <laughs> ทายบ่พี่คือกำลังต่อกันอยู่ อ๋อเพิ่นต่ออยู่เนาะ เอาเอาเอา <laughs> ทั้งพี่ก็กำลังต่อรองกันเข้มข้นเลยทั้งพี่ อ่า ถ่ายบรรยากาศหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
โอ้ยวันนี้เอาเชียบเชียบมา
วันนี้เอา
สบายกระเป๋า
เอาสบายกระเป๋าเป็นบ่
เออ
อ่าราคามินินะครับสบายกระเป๋าเป็นงัวบ้านๆเฮาดอกตัวนี้เนาะเป็นงัวแม่ลูกบ้านๆนะครับมาเบิ่งก่อนตัวนี้ได้ลูกจักโตแล้วครับ
ลูกตัวแรกครับผม
ลูกแรกแมันบ่
ตัวสองในท้องครับรับประกันท้อง
โตสองในท้องเพิ่นรับประกันท้องโค้มตัวมาแม่นบ่ครับ
บอครับผสมใหม่มนแคนมาเลยครับ
อ๋อผสมมนแคนมาในท้องนี่ได้จักเดือนแล้วพี่
ต้องเอาฟรีเลย
ได้จักเดือนแล้วครับ
ที่เขาสองเออสองเดือนกว่าจะเขาสาม
สองเดือนกว่านะครับ
มีนาผสมมีนาครับ
ผสมมีหน้าเป็นบ่
ครับ
ผสมมนแค้นไว้มีใบมีหลอดเนาะ
แขน มีใบมีหลอดครบครับ
นะครับผมอ่าแข้งขาดีเนาะพี่เนาะ
ดีครับผม
ดีรับประกันทุกอย่างเลยตัวนี้นะครับ
ว่าลูกแรกมันเจ็บกันขี่เสือน้ำฝน
อ๋อมันเกลือขี่ในคอกซื้อนะครับส่วนสูงนี่ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ
โอ้ว่าร้อยสามหมดแล้วผมว่า
ร้อยสามสิบบ่เอา
สามอยู่เด้
เอาร้อยสามอยู่เป็นบ่
สามอยู่สามอยู่
อ่าอ่ายืน
ลูกมันละวัน
ยืนต่ำซื้อๆดอก
ครับลูกครับ
อ่าร้อยสามสิบนะครับส่วนสูง
บดได้เบ็ดมั้ยครับเลย
ลูกมัน
ผสมแดงได้แดงนะครับจะบอกให้
<laughs> ลูกมันผสมแดงได้แดงด้วยนี่เพิ่นว่านะครับเครื่องโบดครบเครื่องเลยเพิ่นว่าอ่าประมาณจักเดือนพี่ลูกมันนี่
ไอ้แม่มันสามเดือนลูกมันจะจะ
น่าจะประมาณสองเดือนกว่าๆเนาะ
สองเดือนกว่าครับมันให้หัวนี่มันให้ลูก ปีต่อปีครับ
ครับปีต่อปีเลยงัวนี่
ครับ
สไตล์งัวไทยๆเฮาอยู่ดอกนี่
ครับโบดเบียดนั่นนะครับให้ลูกดีเนี่ยตัวถึงจะซื้อ
นะครับผม อ่าให้ลูกดีนะครับ
นะ
นี่ แข้งขาดีเบิดเปิดว่าเปิดไว้จักบาทครับพี่
ดีครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับลูกสีแดงเข้มเลยลูกตัวผู้นะครับผมนะครับ
โอ้ยจ้าใจอันจากอันเอ็กซเรย์ได้ตัวแม่หมดแล้วได้ท้องอ่ะ
แม่ แม่นบ่
เออ
อยากอยากเอ็กซเรย์ได้พร้อมแม่นบ่
เอ็กซเรย์ได้ดิ ต้องสลับนะกันซื้อไปว่า
<laughs> สาม
ราคาสบายกระเป๋า
ราคาสบายกระเป๋าสามหมื่นกว่าเนาะ
ครับลูกหัวลูกแรกครับ
แม่มันก็แม่มันก็ไอหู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 เซลอยู่ดอกเพราะว่ามันหาน้ำบักจับนั่น
ครับแต่ว่า
นะครับข้างหนึ่ง
แต่ว่าไอ้โล้นธรรมชาตินี่ให้ลูกงามครับ
เออครับผม
ขันเขาอันนี้ นี่เขากระดิกนะครับนี่
เขากระดิกมันบ่
ถ้าเขาแข็งนี่อย่าไป
อ๋อตัวนี้ตัวนี้เขากระดิก
อย่าไปเล่น นี่เขากระดิกครับ
เขากระดิกให้ลูกดีเพิ่นว่า
เขาอ่อนครับเขาอ่อน
ตัวนี้เขาอ่อนเนาะ
ครับสุดละเขาซ้ำนั่นแหละครับหัวโล้นครับขันเสื่องโล้นได้โล้นครับ
นะครับ ขันเสื่องโล้นได้โล้นมันบ่
ครับผม
ให้ให้ลูกทุกปีเลยมันบ่ครับ
แวนครับ
อ่ะราคาสามหมื่นเก้าบ่
ครับสามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
อ๋อสามหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับสบายสบายกระเป๋าเพิ่นว่า
ใบกระเป๋าครับ สามตัว
อ่าซื้อสองได้สาม
ครับ
อ้าวโอเคพี่เอามาเอามาซ้ำนี่บ่
เอาฟ้าซ้ำนี่แหละไม่ได้ขายหัวสองอาทิตย์หรอ
อ๋อเป็นหยังไปเรียนบังไฟบ่
วัวมันไม่ได้ขายซื้อๆนี่แหละไปซอ
อ๋อบ่ได้ขายซื่อๆ
นัดละมือนัดละพันนัดละพัน
อ๋อไป
ทุกครั้งล่ะ
ไปมายังบ่ทันได้ขาย
วัววัวขาย
อ้าวโอเคฝากน้ำแน่ครับผม
ฝากนะฝากกันนะตัวตัวนี้ตัดคลิปไว้นะ
อ่ะเบอร์โทร เบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสามสามเจ็ด
หนึ่งสามสามเจ็ด
กิตดาฟาร์มครับ
พี่ กฤษดาฟาร์มนะครับ
ครับผม
อ่าฝากน้ำแน่นะครับเพิ่นว่าบ่ได้ขายสองอาทิตย์แล้วเพิ่นว่า
ฝากกันนะตัดดู ตัดดูคลิปไว้นะ
อ่าคันผู้ใดคันผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงอ่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับโคมนี่งัวลูกแรก อ่ะโอเคพี่ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ
ตัดอย่างนี้ตัดอย่างนี้ไล่สด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีตัวใดเปิดพี่มื้อนี่แม่มื้อนี่
เจ๊ยังตัวเดียวค่ะ
อันยังตัวเดียวกับท้ายท้ายตัวเดียวนี่ละ
ขายแล้วสอง เอาท้ายตัวเดียวฮะ ลุกขึ้นลุกขึ้น
<laughs> นะครับเอาลุกขึ้นลุกขึ้นโชว์เนี่ย
นะ โซโซโซลุกลุก
อ่าโชว์ดากโชว์ความงามเนี่ย นี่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 
เออ
เพิ่นมาตลาดแต่เช้าเพิ่นก็เลยอยากนอน
ค่ะคุณมาตลาดจะเศร้าเลยอยากนอน
อ่านี่นะครับมาเบิ่งมาเบิ่งงัวเพิ่นตัวนี้นะครับส่วนสูงงัวแม่สาวบ่ครับผม
จ้า
ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบัว
นะครับร้อยสามสิบบวกนะครับแข้งขาดี
เรื่องขาดีประกันให้พร้อม
ประกันให้พร้อมเจ้าของงัวรับประกันเองนะครับตัวนี้
จ้า
รับประกัน เชื่อถือได้นะครับ อ้าวเบิ้งหน้าตาก่อน
จ้าเบื้องหน้าตาค่ะเบื้องหน้าตา
นะครับเบิ้งหน้าตาก่อน นะครับหน้าตาสวยงามนะครับนี่นะครับสวยงามลองช่องดีแข้งขาดีทุกอย่างขายจักบาทครับนี่
จ้า เปิดไว้สามสามหมื่นห้าพันห้าร้อย
เปิดไว้นะครับสามหมื่นห้าพันห้าร้อยเด้องัวตัวนี้นะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับ
จ้า เป็นหัวแม่สาวอยู่ค่ะ
อ่าผู้ใดสนอกสนใจโทรเข้ามาสอบถามมีตัวเดียวนี่บ่ครับ
จ้านั่นตัวเดียว
อ่ะตัวเดียวก็ฝากตัวเดียวนี่ละแม่
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามห้าสอง
สามห้าสอง
หนึ่งเก้าสี่แปด
หนึ่งเก้าสี่แปดแม่ยังครับแม่
จ้า แม่เป้านามน
แม่เป้านามนนอปิดมือนี่ปิดมิดชิดนะครับแม่เป้านามนโอเคขอบคุณหลายๆแม่
จ้า จ้า จ้า
ขอบคุณครับอ่าราคาโทรมาต่อรองกันนะครับพี่น้องโทรกันมาสอบถามกัน เอา ของของเจ้ามีบ่พี่ เอาหันมาทางพี่หวัดดีครับผม อ่าหวัดดีทั้งลอตเตอรี่น้ำพร้อมตัวใดถือก็ไม่ผมเด้อ <laughs> โอ้เล่นซื้อดอกพ่อ เว่าความคำมวลๆนะครับนี่มาเบิ่งงัวแม่ลูก เว่าหลายกับเมื่อยเอื้อนละเพื่อเอ้ย เอาทั้งพี่ ลูกมันบักเล่บ่ ฮะ นี่ แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูก
เอามาเบิ่งงัวแม่ลูกตัวนี้นะครับ ลูกเล่เนาะ นะครับ ลูกเล่ตัวเมียนะครับนี่ลูกตัวแม่เด้ออ่าลูกเป็นสายขุนนะครับนี่สายขุนผู้ใดหาอยู่งามๆเลยตัวนี้นะครับลูกมันได้ประมาณจักเดือนพี่ ประมาณหกเดือนนะครับ ลูกมันเอ่อบักเล่นะครับมันเล่ตัวนี้หกเดือนนะครับพี่น้องสีขาวงามโพดนะครับ อ่าส่วนสูงบ่หลายดอกส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบนะครับผมแข้งขาดีรับประกัน อ่ารับประกันความงามนะครับนี่สวยงามเอาไปขุนได้นะครับพี่น้อง ขุนเป็นงัวเนื้องัวหยังได้นี่เป็นเอาไปเป็นแม่พันธุ์ต่อก็ได้นี่เบิ้งเครื่องเพศงัวยังหน่อยอยู่งัวยังสาวอยู่นะครับนี่ ยังเด็กหน่อยอยู่ แม่มันได้ลูกมาจากโตแล้วพี่ ตัวที่สองไอ้เล่นี่ตัวที่สองนะครับได้ลูกสองแล้วนะครับผมตัวนี้โค้มไว้แล้วบ่
แม่นค่ะสองเดือน
แม่มันโค้มได้สองเดือนโค้มโตมาบ่ อ่าพี่เพิ่นว่าแม่มันโค้มโตมาได้สองเดือนแล้วบ่พี่ได้สองเดือนนะครับง่วงง่วแดงบ้านเฮานี่บ่ บ้านมันแดงบ่
เพิ่นเสื่องบามันน้ำพอกเพิ่น
ส่งอ๋อ
พอมันเข้าไป
เสื่องในคอกเพิ่นซื้อพอมันเข้าไปเสื่องในคอกเลยนะครับ อ่ะเพิ่นเสื่องได้สองเดือนแล้วยังบ่ทันตรวจท้องนะครับอ่าส่วนสูงของแม่มันนี่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับแข้งขาดีตำหนิไม่มีเนาะ ตำหนิไม่มีนะครับนี่เบิ่งลูกมันนี่ อย่าเสาหลาย นี่ <laughs> ก้มหน้าก้มตา นะครับผมนะครับ เปิดจักบาทครับพี่
เปิดไปหกสิบเจ็ด
เปิดไว้หกหมื่นเจ็ดนะครับนี่หกหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้เด้อนะครับพี่น้องแข้งขาดีรับประกันเบิดทุกอย่างนะครับ เปิดไว้หกหมื่นเจ็ดพันนะมาเบิ่งทั้งพี่น้ำเนครับผม อ่ามาเบิ่งทั้งพี่นะครับโครงสร้างของแม่มันนี่ยังสวยนะครับผม ส่วนสัดส่วนสูงได้การเบิดนะครับ ยังสวยอยู่เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่แบบได้คือกันนะครับ
ผมน้ำน่องเนี่ย
อ่า
มันนี่บ่ติดวางงัวขวนลูก
สวัสดีครับพ่อ
เนี่ย
อ่ะพี่มีโคมเดียวนี่บ่
แม่
อ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยพี่
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามแปดสี่
สามแปดสี่
หนึ่งสองศูนย์สอง
หนึ่งสองศูนย์สอง
ค่ะ
พี่หยังครับพี่
ว่าใหญ่ห้อยสิบบรรณมน
พ่อใหญ่ห้อยซิดบ้านน้ำมนต์นะครับเพิ่นเปิดราคาไว้แล้วเด้อพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามเอาสำหรับงัวแม่ลูกลูกเล่ตัวนี้นะครับลูกกับลูกตัวแม่นะครับ
เนี่ยอะไร
อ่าสอบถามกันเข้ามาโทรกันเข้ามานะครับ
มันแถมขนพ่อพญาติด
อ่ะโอเค <laughs> เพิ่นเว้ากันม่วนๆซื่อๆดอกเพิ่นว่าแถมคนไปเลี้ยงพร้อมเพิ่นว่าเลี้ยงงัวก็บ่แห้งแล้วพี่ <laughs> โอเคขอบคุณครับพี่
ค่ะ
ขอบคุณครับ อ้าวไปต่อกันอีกนะครับ ตลาดเริ่มสิวายแล้วล่ะช่วงนี้งัวบ่หลายมื้อนี้เนาะงัวหน่อยๆเนาะพี่งัวบ่ค่อยหลายแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่หลายปานใด
ของพี่ตัวใดเห็นถือใบรับประกันมานี่
ขายละจ้า
ขายแล้วบ่
จ้า
ขายคือบ่เอาใบให้เพิ่น
โอ้เพิ่นบ่เอา
เพิ่นบ่เอาใบ
จ้า
<laughs> นะครับของผู้ใดพี่ตัวนั้นครับคุณ
จากแล้วจ้า
ครับ เอา ไปต่อครับไปต่อ หวัดดีครับหวัดดีครับงวดตัวนี้ของผู้ใดเนาะขอทายจักหน่อยเนี่ย
ก็มีมาออกสองหันไหมเนี่ย
หวัดดีครับพี่
เขานึงแล้ว
หวัดดีเหรอหวัดดีครับผม
ออกหาเที่ยวออกรถ
เอาออกอีกออกอีก
ออกอีกเนาะ
คนละมือคนละมือ
คนละสองเนาะ
อ่า
ออกเลยจะมาบ่ออก มา
ตัวนี้บ่ทันได้ทายอยู่พุ่นแม่นบ่คือเพิ่งทายนี่ อ่ะ
ท่ายไปรอบนึงแล้วท่ายของลุงมัน
อ๋อทายของลุง นะครับแต่ก่อนเนาะเอามาเบิ่งมาเบิ่งไม้ครับมาเบิ่งไม้คลิปนี่
แต่ก่อน เอาเบิ่งไม่ก็ได้คลิปนี้
อ่าเบิ่งไม้ตัวนี้สีแดงเข้มดีนะครับเป็นงัวได้ลูกจักตัวแล้ว
ครับ ลูกที่สองครับตัวน่ะ
เอ่อตัวนั้นลูกที่สองเนาะ
ลูกสามอยู่ท้อง
ลูกสามในท้องตัวที่สามนี่ผสมตัวใดไว้
ผสมซุปเปอร์แซม
อ่าซุปเปอร์แชมป์นี่มีมีใบป่ะ
มีมีครับ
อ้าวขอดูขอดูใบหน่อยนี่นี่คือเอ่อมีใบโชว์ นะครับ เอ่อนี่นี่นี่อ่า
นี่ครับซุปเปอร์แซม
อ่าเพิ่นผสมนะครับนี่
พอดีผ่านรอบพอดี
อ่าซุปเปอร์แชมป์ไว้เค
ครับ
เอฟ สามหนึ่ง นะครับผ่านรอบพอดีป่ะ
แน่แน่โมเมนต์โมเมนต์นี่นี่นี่
<laughs>
ผ่านตัวนี้ตัวนี้นี่บล็อก
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เอาเบิ้งใบรับประกันนะพี่น้อง
นี่ซุปเปอร์แซมนี่ตัวนี้สามหนึ่งตัวนี้พอตัวนั้น
นะครับ อ๋อซุปเปอร์แชมป์นะครับนี่ซุปเปอร์แชมป์นะครับผมเพิ่นผสมไว้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับหกห้านะครับเอาพื้นๆผมเนี่ย อ่ายี่สิบเก้าพฤษภาหกห้านะครับกำหนดคลอดสิบห้ามีนาหกหกนะครับผมอ่ารับประกันท้องรับประกันม่าน
แมน รับประกันท้องประมาณครับ
อ่านะครับซื้อสองในสาม
ซื้อสองได้สาม
นะครับงวดตัวนี้ส่วนสูงนี่อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแข้งขาดี
ครับ ครับ
รับประกันสีแดงเข้มเลยบ่ได้เติมได้แต่งตัวพี่
บอครับ
บ่ได้ท่าไอ้
ประกันตำนี้อีกตั้งหาก
บ่ได้ท่าสีมาตัว
บอครับ
เว้าเล่นเด้อเว้าเล่น
ครับครับครับ
อ่าเบิ่งหน้าตาพี่น้องนี่เบิ่งหน้าตานะครับนี่แข้งขาติดโบสนะครับ
หน้าตาเลยครับ
แข้งขาโบสครบเครื่องนะครับผมนะครับเอาทายเบิ่งทั้งพี่น้ำนะครับ
ถ่ายรูปวอด
อ่ายังบ่ทันได้ทายเบิ่งลูกมันเด้นี่
กิน
เบิ่งแม่มันซื่อๆ
เบิ่งแม่มันเถอะเกินครับ
อ่าโทษเด้อพี่
กินยาสูบมันกินเบิดละมึง
อ่า นี่นี่เบิ่งโคนหางเบิ่งโคนหางเบิ่งเครื่องเพศมันนะครับนี่แม่มันยังสวยอยู่นะครับผมอ่ามาเบิ่งลูกมันแห่งงามบ่นี่
เบิ่งลูกมันครับ ลูกเคฟสามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งอ๋อนี่มีใบรับประกันเมื่อกี้
มีครับ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเบิ่งแล้วเมื่อกี้พี่
ใบ
อ่านี่นี่นี่ลูกมันลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ
นี่ครับ
อ่าลูก เค เอฟ สามหนึ่งมีใบมีใบเกิดพร้อม
นั่นสี่เดือน ลูกสี่เดือนครับ
ลูกสี่เดือนนะครับนี่ลูกงามๆเลยพี่น้องตัวนี้นะครับอ่าทายเบิ่งหน้าตา
กันตำนี้
แดงดีเนาะ
ครับ
แดงดีผิวพรรณดีต่างข้อสวยๆแม่นบ่แสบตาเลยสีมันแม่นบ่เอาเบิ่งเบิ่งหางเบิ่งเครื่องเพศมันก่อน
ทำเป็นแดดใบสองใบสามนี่แสบตา สีมัน แม่กับแม่ลูกกับแม่
เออเบิ่งเครื่องเพศมันใหญ่ๆนะครับนี่โคไอ้โคตรหางใหญ่ๆเครื่องเพศดำๆนะครับนี่ จับให้เบิ่งพร้อมนี่ จับได้ใบได้นะครับนี่
บายได้จับได้
อ่าสวยงามอีหลีนะครับสำหรับ เค เอฟ สามหนึ่งนี่นะครับผมเอาโคมนี่เปิดจักบาทพี่
เบิ่งเลยครับเบิ่งเลย
เปิดเท่าไหร่ก่อน
เฮ้
เปิดจักบาท
สิบหนึ่งครับ
เปิดหนึ่งแสน
ครับ
อ่าตัวนี้เพิ่นเปิดสิบหนึ่งนะครับหนึ่งแสนบาทต่อรองได้นะครับซื้อสองได้สามก็ถือว่าราคาบ่แพงดอกแต่ว่าก็ต่อรองได้อีกอยู่
บ่แพงครับ ต่อรองได้ครับ
อ่าต่อรองลงอีกอยู่นะครับผมนี่หนึ่งแสนบาทถ้วนนะครับซื้อสองตัวได้สามตัว
ครับ
ลูกในท้องซุปเปอร์แชมป์นะครับผม
เปอร์แซมลูกที่สามอยู่ท้องครับ
อ่าลูกลูกอ่าลูกลูกตัวที่สามแม่นบ่
อยู่ท้องครับ
ลูกตัวที่สามอยู่ท้องนะครับ
ตัวนี้สามหนึ่งในลูกสองครับ
อ่าสามหนึ่ง เค เอฟ สามหนึ่งลูกสองนะครับผมเป็นงัวให้ลูกดีนะครับผม
ครับ
อ่าเป็นสีสันสวยงามขึ้นกันหนึ่งแสนบาทต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
มีอีกบ่พี่
หมดมืดเท่านี้แหละครับ
เบอร์ตัวนี้บ่
ครับ
อ่ะเบอร์ตัวนี้ก็เปิดซ้ำนี่เอาฝากเบอร์โทรน้ำได้พี่บัดนี้
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หก
ศูนย์สามเก้าเจ็ด
ศูนย์สามเก้าเจ็ด
กับ
พี่หยังครับพี่
ห้อยบีหน้าคู่ครับ
นายห้อยบีนาคู่นะครับผมอ่าผู้ใดอยากได้ง่วงงามโทรมาเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับครับครับ
อ่าโทรมาสอบถามต่อรองกันเบิ่งโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
สอบถามต่อรองกันเบื้องครับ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 ผม
อ้าวสำหรับข้อมูลนะครับง่วงงามๆเพิ่นเปิดราคาไว้หนึ่งแสนบาทนะครับซื้อสองตัวได้สามตัวมีใบรับประกันทั้งเบิดนะครับผม
ตัวกระแถมแล้วแล้วเนาะ
อ้าวสำหรับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษนะครับ <coughs> ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับท้ายคลิปนี้
ตั้งเข้มกัน
อ่าเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับฝากน้ำเนยนะครับผมอ่ายังยังย้ำกันอยู่นะครับยังย้ำกันอยู่ขอฝากอีกหน่อยอ่าสำหรับนายห้อยท่านใดนะครับสิขายงัวขายควายนะครับอ่าให้บอกความจริงลูกค้าไปนะครับอย่ามีการตั๋วนะครับตำหนิซ่อนเล่นบ่ดีนะครับผมปิดบังไม่ดีนะครับคนซื้อก็อยากได้งัวดีคนขายก็อยากได้ราคาดีนะครับในเมื่อคุณอยากได้คนซื้อเขาก็อยากอยากซื้อคือกันนี่ก็เอาราคาเอา ความซื่อสัตย์มาคุยกันนะครับผมจังสิบ่ได้มีปัญหาต่อรองนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นหลายๆเทื่อนะครับซื้องัวไปแล้วก็บอกตำหนิบ่เบิดไปฮอดไปตรวจพ่อตรวจพ่อตำหนิก็โทรเข้ามาว่ากันบางคนก็ปิดเครื่องนี้นะครับซึ่งบ่บ่บ่ส่งผลดีนะครับพี่น้อง นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปต่อมื้อหน้ากันไปเบิ่งมื้อหน้ากันต่อนะครับมื้ออื่นอยู่ไสพี่น้องติดตามกันเอานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ